ครับอยู่ผม Loading Channel นะครับ แล้วก็อยู่ในเกมเกม Dead Lab นะครับผม การจับครั้งแรกนะครับ ไม่มีการแบบจับครั้งที่สองหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีการเตรียมอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เกมผีนะครับ ผีอีกแล้วเหรอ ผี ผีนะ กรุณาบอกขออย่างหนึ่งนะ ผมกราบทุกคนเลยนะ ขอ ขอทุกคนดูเต็มจอนะครับ ไม่ใช่ดูครึ่งจอนะ ถ้าดูครึ่งจอเนี่ย ผมเสียใจรู้ไหม
Sam, does
ทรงไม่แซมข้าม cutscene มึงไอทำไม เอาเซฟซิลไหม เซฟซิ ลไหม
Where am I?
เอาขาพระเอกหายไปไหน กล้องวงจรเปิด
Sam!
ข้าเรียกกู
Sam! Do you copy?
แซม
How does he know my name?
โอ้ยรู้สึกแบบนี้
This is urgent.
กดดี
Who is this?
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
Sam,
จริงๆ
thank goodness you're there.
เป็นการเล่นครั้ง แรกครับ
The name's not important. I'm a scientist. I was the only one who managed to escape the lab.
ใครแปล อังกฤษก็แปลได้ นะผมไม่แปล
I'm on the surface level in the security room. You are the only survivor. If I can get you out,
แปลนิดๆ หน่อยๆโอเค
I can figure out how you're immune and stop the infection from spreading.
ดี
But what do you want me to do?
ไป
You need to get moving. Grab that flashlight on the table next to you, find a weapon, and get to the elevator room.
โอเคดี
Reach the surface level, and I'll meet you there.
หา อาวุธ หาอาวุธ
I'll be monitoring you through the security cameras.
อุดนี่ไงไฟฉายไปตีมันเลยตีใครวะ
Oh, and be careful.
กูอยากจะรู้กูเจออะไร
Okay.
กูเอาไฟฉายไปแล้วหนึ่งอัน หยิบไปเลย ไฟฉายอะไรไปตีมัน กูอยากรู้ กู กูจะเจออะไรมั่งเนี่ยฮะ กูจะเจออะไรมั่ง กูก็ไม่รู้ เฮ้ย แต่ที่รู้กล้องแม่งจับกูอะ กล้องมันจับผมอะ เฮ้ย ยังไงวะ อืม ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย กล้องมันจับผมอะ เฮ้ย ซ้ายขวาซ้ายเลยมึงเป็นลูกเสือเลยนี่ เฮ้ย จับผมอะ ช่างแม่งห้องน้ำ โอ้โห ใครเมนมารอบเดือนกระจายเชียว กระจกแตก น้ำไหล ไฟไม่ดับเว้ย ชักโครก โอ้โห เก็บรายละเอียดได้นิดนึงนะ ถือว่า ดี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  ได้ยินเสียงน้ำไหลอะ เออ ได้อยู่ ไปกันเลย โอ้โห ทางแบบนี้ ทางแบบนี้ เราควรเดินดีไหม เราต้องเดินครับ ถ้าไม่เดินนะครับ จะเล่นกด F เพื่อเปิดแฟลชไลท์ เดินไปข้างหน้าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดินไปข้างหน้ามีเหี้ยอะไรเดินผ่านกูไปอีกแล้ว แม่งหนู หนู หนูก็ห้ามกูตกใจได้นะ ห้องนี้ไปได้ปะวะ ลองไป ไปดีวะ เสียววะ หนึ่ง สอง ใกล้ใจไป เหี้ยพ่อตายกูไม่ไปแล้วไอ้สัตว์เอาแล้วกูไม่ไปแล้วเหี้ยพ่อมึงอะไรเนี่ยสัตว์พ่อมึงอะไรวะเหี้ยเหี้ยอะไรเสียงซาวแปลกๆอะไรวะ
Pick up small objects by holding the right mouse button. Give it a try on those crates.
เหี้ย ไอ้สัตว์ ทั้งโอ้โห เหี้ย เอาเถอะ ถือว่ามันเป็นการฟาดเคราะห์ ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์แล้วกันฟาดซะแรงเลยสัตว์ เปิดมาแม่งก็เล่นกูเลยเกมอย่างนี้ คิดถูกไหมเนี่ยกูมาเล่นเนี่ย ดูเต็มจอนะครับผมกราบเท้าแล้วไปด้วยกันเราต้องดูด้วยกันเราต้องกลัวด้วยกันไม่ใช่ผมกลัวคนเดียว
The main service area is just beyond this room.
ขึ้นก่อนแล้วเหี้ยเสียวเหี้ยจับขากู
See that vent up there?
ใช่ไหม กด control
That should lead you straight to it.
กดอะไรวะ กด E กดคลิกขวากด W ค้างอ๋อ ดันแม่งหน้า อย่างนี้นี่เองอันนี้มีกล่องใช่ไหมต้องต้องต้องหยิบ หยิบแล้วก็วางตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ไป เอ้ยเสียงอะไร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 อะไรอย่างนี้กดกด E โอ้โห เอาใช่ไหมเอ้ยเอาแล้วแม่งเล่นกูละ เล่นกูละจุดจุดนี้แม่งเล่นกูละไม่เอาละแม่งเล่นผมแล้วครับ มีอะไรไหม ไปงั้นดีกว่า น้ำไหล น้ำไหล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  มาไหม อ๋อ ยิงยิง เอ้ย รอกูมานาน รู้มึงรอกูมานาน เสียวข้างหลังไม่มีอะไรโผล่มาเนี่ยจริงจากใจ แต่ครั้งแรกด้วยไม่รู้เรื่องในเรื่องที่อะไรไม่รู้เรื่องเลยเลยเราเป็นใครเราเป็นเราเป็นใครเนี่ยตำตำรวจหรือว่ารปภวะ ไม่รู้ในเรื่องอะไรเลยเนี่ย แล้วกูเล่นครั้งแรกด้วย ทางห้องนู้นก่อนแล้วกัน ไปได้ ขอบคุณครับเอ้ยอะไรอะไร ทำอะไรครับคุณพี่ผมไม่ตกใจคุณแล้วครับมึงทำอะไรโอ้โหกัดกูตกใจเลยสัตว์ บักเหรอสัตว์ยิงหนึ่งที เอ้ยนั่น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 ไม่ให้แดกหรอครับ เกือบไปแล้ว อยากไม่ได้แดกไอ้สัตว์ ตกใจ นิดหน่อยนิดหน่อยเออเต็มเต็มเลยสัตว์พ่อมึง ห้องนี้มีอะไรวะ เมนใครมาเนี่ยหน้าประตูเลยเอาไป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  โอ้โหดักตรงตีนกูเลย นี่แหละ เก็บ นี่อะไร ดี The door open ประตู เปิด อ๋อ แล้วกูมาได้ไงเนี่ย อ๋อไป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  ไม่รู้เรื่องเลยนะตัวนี้ว่าเปิดไม่ใช่เลย ตู้ไหนวะ เสียงซาวแปลกๆเอ้ยลงลง ตู้นี้เหรอเอ้ยประตูนี้เปิดไว้โอเค ไปกันดีกว่า สัตว์ดักกูสวนกลับ อ่า ดีแล้วเดินเลย อ้าวชิบหายแล้วไฟฉายดับช่วยด้วย Help me please ไม่ก็มึงยังไม่พอใช่ไหมไฟฉายดับครับขอบคุณ thank you teacher เฮียดับดีกว่า มาต้อนรับกูอย่างดีเลยต้อนรับกูอย่างดี เลขมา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 ครับเลขมา เลขมาครับดูของสินค้าราคามากมายครับ ดับเบิล มีไหมมีไหมมีไหมกูไม่กลัวแล้วไม่มี กูก็กลัวเหมือนกันนะมีอะไรมั้งหลังหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมไม่มีเราเดินต่อไปข้างหน้าข้างหน้าก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับข้างหน้าไม่มีไม่มีก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมมันต้องมีใช่ไหม มันต้องมีมันต้องมีใช่ไหมเอ้ยกล่องกระสุนพอดีมันต้องมีมันต้องมี มันต้องมีใช่ไหมถึงจะ เอ้ย ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยกู โอ้ย กด E let's go cutscene เย่ โอ้โห ห้องกว้างๆ ห้อง กว้างๆ
I have a bad feeling about this.
เฮ้ยเฮียตกมาอย่าแดกกู อร่อยเลยมึง จบ จบแบบ กูเล่นมาทำไมเนี่ยฮะ ฮะกูเล่นทำไมเนี่ย หมดใจเลยโอ้ my god โอเคก็จบกันไป นะครับกับเกม Dead Lab นะครับเล่นไปกูลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยนะ เฮียแม่งสัตว์พ่อมึง เฮียหนาวหนาวไข่ ก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ คลิปโอ้โหแม่งปวดหัวเลยวะ เล่นเกมนี้ไปเดี๋ยวเจอคลิปหน้า อย่าลืมก็อย่าถ้าชอบก็กดไลค์ subscribe นะครับผม นะโอ้โหเสียงเสียงซาวมึงใช้ได้อยู่ <laughs> มีเสียงหัวใจเต้นด้วยโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย